สวัสดีตอนเช้าค่ะ คลิปนี้มาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบน มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางพื้นที่สำหรับลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ อันหนึ่งในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า เมษายน หกสี่ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลาง ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนต่อเนื่องกันมาหลายวัน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกรวมถึงมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็ระมัดระวังกันด้วยกี้ปักหมุดให้หนองนาคำพี่สุริยาวันที่ สิบหก มีฝนนะคะ ฝนปานกลางช่วงเที่ยงถึงหกโมงเย็น สิบเจ็ด มีฝน สิบแปด มีฝนค่ะ และ สิบเก้า ก็มีฝนเช่นกัน แต่ลมไม่แรงนะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรต่อวินาทีเท่านั้นเอง คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจะบ๊ายบาย